ดีค่ะ ตอนนี้ กำลังเห็นเด็กที่สติไม่ดี4คนนะคะกำลังเล่นชิงช้ากันอยู่ นั่นจะเอาพร้อมกันด้วย ลองดูว่าพวกมันจะทำกันได้ไหม คนนี้ชื่อไม้
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ม้าเขียว จุนจิ
ฮะ
จะเป็นลมแล้วค่ะ
แล้วก็ฮัตต้า
ฮัตต้าจากโรงเรียนสตรีล้วน
1 2 3เอาแล้วเด็กปัญญาอ่อน3คนสติไม่ดีกำลังเล่นชิงช้ากันอยู่ ดูว่ามันจะทำให้พร้อมกันได้หรือเปล่า ดูหน้าฮัตต้าดูหน้าฮัตต้ากำลังลุ้นทีเดียวเชียว
มึงมันไม่เกิน มึงต้องดันเยอะๆ
คนที่สองจุนจิ
ฮัลโหล
โอ้มีอารมณ์ มาเขียวมาเขียวมาเขียว
มึงไม่ขยับเลย
ว้าย
นี่กูกับหาตาโคตรพร้อมเหอะ
สองคนนี้อวดอวด ไอ้นี่ไม่สมเฮ้ย
โอ๊ย กูว่าเชีย ใจเย็น
แล้วดันไปปล่อย
ถ่ายไว้หรือเปล่า ถ่ายไว้หรือเปล่า
จริงๆมันเป็นกล้องของมันเว้ยมันไม่เป็นไรเพราะถ้ามันไม่เผยแพร่เอง มันจะไม่เป็นไร คือถ้าจะหลุดอ่ะคือมันต้องแบบ ต้องเปิดเผยแพร่เองอ่ะ
ตกมาก็ป้อง
สวยแล้วหมาเขียวเอ้ย ดูหน้าคนอาย
กูไม่ได้ เราควรไปจากที่นี่เร็วไป
เฮ้ยไม่เป็นไรรีบตอบก็ได้กูไม่อายเท่าไรหรอก กลับบ้านเถอะวะ
กูรีบลงมาบังเลย กูกระโดดลงมาจากม้าแล้วชิงช้าเมื่อไหร่วะ
อายอาย
เนี่ยไปดูดิ พอ stop
นี่สอบ
ตอบยังวะยัง